จริงๆร้านอาหาร Yoka Yoka เนี่ยเดิมทีเป็นร้านซูชิหรือซาชิมิธรรมดานะคะซึ่งเรามีความต้องการที่จะขยายร้านแล้วเผอิญที่เราได้ไปเจอกับเชฟจุนซึ่งเป็นเชฟมาจากญี่ปุ่นแล้วก็มาจากเมืองฟุกุโอกะนี้เราก็เลยได้ไอเดียที่จะขยายร้านนะคะโดยมีเมนูใหม่กว่า เจ็ดสิบ รายการแล้วก็เป็นเมนูที่มาจากฟุกุโอกะหรือฮาคาตะสไตล์ความหมายของคำว่าโยกะโยกะเนี่ยคือหมายถึงดีแล้วก็แบบดีงามอะไรอะไรก็ดีไปหมดซึ่งมันเป็นภาษาพื้นบ้านของทางภาคใต้ของญี่ปุ่นนะคะซึ่งมันก็สอดคล้องกับตัวอาหารของร้านด้วยก็เลยใช้ชื่อโยกะโยกะ ฮาคาตะนี่เขาเป็นเมืองเมืองหนึ่งเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งที่อยู่ในฟุกุโอกะนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารก็จะแตกต่างจากซูชิซาชิมิคือก็จะมีอาหารที่เน้นไปทางครัวร้อนอย่างเช่นมตสึนาเบะซึ่งมันเป็นหม้อไฟไส้ตุ๋นมิสึทากิเป็นหม้อไฟไก่หรือแม้กระทั่งพวกยำไส้หมูสไตล์ฮาคาตะอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นไส้หมูลวกแล้วก็ราดซอสพอนสึต้องมาลองดูอะค่ะอาจจะแตกต่างจากซูชิซาชิมินิดนึงแต่มันก็คือเป็นครัวร้อนนั่นแหละค่ะแต่ก็คือเป็นอาหารญี่ปุ่นส่วนอาหารที่เป็นซาชิมิเนี่ยทางทางภาคใต้เขาก็ทานนะคะแต่เขาก็จะนิยมทานกับซอสโกมะซึ่งเป็นซอสที่ผสมกับงาดำสาเกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคลุกกับปลาสดซึ่งก็อร่อยดีค่ะแปลกไปอีกแบบอะค่ะ ค่ะส่วนเมนูแนะนำนะคะวันนี้ก็จะมีตัวนี้เป็นมตสึนาเบะนะคะก็คือเป็นหม้อไฟไส้ตุ๋นค่ะก็จะเป็นฮาคาตะสไตล์เหมือนกันข้างในก็จะมีน้ำมิโซะตัวนี้เป็นน้ำมิโซะนะคะจริงๆแล้วจะมีน้ำให้เลือกทั้งหมดสามอย่างก็คือเป็นมิโซะชิโอะแล้วก็โชยุตัวนี้เป็นน้ำมิโซะเพราะว่าเป็นตัวที่นิยมมากที่สุดข้างในก็จะมีผักกาดนะคะกุ้ยช่ายรากโกโบแล้วก็จะมีไส้แล้วก็จะมีสมุนไพรแล้วก็มีพริกแห้งนิดหน่อยค่ะ รสชาติกลมกล่อมรสจัดจ้านค่ะก็จะมากับพริกป่นเท่านั้นเองค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น โกมะฮามาจินะคะเป็นสไตล์ฮาคาตะเหมือนกันค่ะเป็นซาชิมิฮามาจิคลุกด้วยซอสโกมะนะคะส่วนซอสโกมะเนี่ยก็จะเป็นงาขาวมิรินวาซาบิแล้วก็โชยุค่ะรสชาติก็จะแบบจัดจ้านมากต้องมาลองค่ะเมนูแนะนำอีกหนึ่งอย่างนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะวากิวคุมาโมโตะนะคะมาจากญี่ปุ่นแล้วก็หมักกับซอสแล้วก็เกลือพริกไทยค่ะแล้วก็มีสลัดมันบดมีหอมสับมาข้างๆส่วนซอสที่มาด้วยเนี่ยอันนี้เป็นซอสเจเปเนเซ่นะคะวาซาบิแล้วก็มีเกลือซันโชค่ะ ค่ะตัวสุดท้ายที่แนะนำให้มาทานนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะเป็นที่นิยมมากก็คือเมงไตทามาโกะค่ะก็เป็นไข่หวานนะคะสอดไส้ไข่ปลาคอสซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นไข่หวานทั่วไปแต่ที่นี่จะเป็นสูตรของเชฟจุนนะคะเป็นไข่หวานข้างในสอดไส้ไข่ปลาคอสแล้วก็รสชาติเค็มๆมันๆจิ้มกับมายองเนสนิดนึงก็อร่อยดีค่ะนอกจากนี้นะคะร้านเราก็ยังมีซูชิมีซาชิมิที่แนะนำอีกเยอะแยะมากมายนะคะอย่างเช่นมี oyster มีเอ็งกาวะมีฟอร์กราแล้วก็มีวากิวซูชิด้วย ค่ะยังไงวันนี้ก็ฝากร้าน Yoka Yoka ด้วยนะคะอยู่ในซอยร่วมฤดีเปิดทุกวันนะคะจันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง ห้าทุ่มค่ะแล้วก็วันพฤหัสเนี่ยทุกๆวันพฤหัสก็มีดนตรีสดด้วยตอนช่วงสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปยังไงถ้าใครสนใจที่จะลองชิมเปลี่ยนรสชาติอาหารแล้วก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นแบบฮาคาตะก็อย่าลืมแวะมาที่โยกะโยกะนะคะรับรองไม่ผิดหวังค่ะ